เยซูเหรอ
มาชมคลิปกันต่อนะครับทีมงานกำลัง
โอ้ย
ยก power ไปเก็บก่อนนะครับแล้วก็ไปขึ้นตู้ลำโพง
จอมลืมปีรอบได้ปีรอบ
เลยเอ๊ะก็ด้วยเหรอก็ด้วยปากีปากีเกรงวะท่า
ใส่ลึงเราอย่างเจียเลยปวดเราด้วย
รึงรึงคือแต่มันได้เอ้ย
ไปรับโอ้รับปีรอบ
รึงคือแต่มันได้เอ้ยไออะไรนะก็รินรินเพชรซอเพเพติเจีย
เพเจีย
รึงคือแต่มันได้เอ้ยเพติเจียกี่เพอ
เอ๊ะปรับมาเลยจืด
Kita kita main main bo main bo kita nu main bo main bo
โจบจบจบ
อ้ปัตเจียเลย
จบจบ
ตาแก้วเล็กเลยนะ ตาแก้วเล็กเลย
นี่นม
อ่ะเข้ามันเหาะเดี๋ยวนู้นเร็วเร็วอีก
โอ้ย
เร็วไม่ไม่ต่อ
นี่มาคงมาตีคนนึกเลย
เลียปากีเลียตราว่อง
เรียกซาโซอยู่ตึกเจียบ่อย
เฉียวเส้นได้ใจกำลังเทศอยู่
ไอ้ปลาปลาเกียร์เกียร์เกียร์เอาอ้วนอุปรา
มันนี่มันนี่ก็ตามปกติแล้ว
โอ้เด็กเกียร์ละบารุสอะไร
ปารักเลงปารักเลงจ้ะ
น้ำเนื้อเพิ่มบักติล
โอ้แต่ละคนไม่ธรรมดาเลยพี่ยม เมื่อคืนแต่ละคนไม่ใช่ธรรมดานะพี่น้องกู
ใครกี่แยงมาตรงอ่าดอกเอาบอตุกอ่าเรื่อง
ขอโทษค่ะฉันไม่เข้าใจ
จากเตียนบอเอาคือเรียตุก
เริ่มทยอยขึ้นป้ายแล้วครับ เอาลุย เออติเกีย ขนาดตอนนี้ยังรู้สึกเย็นอยู่เลยครับ เอาอ้วนเองหนีไปไหนอีกแล้วเนี่ย รถตนาติดเลย
เยี่ยมที่บายบอลโอ้โหหมดกระดาษ หมด
และไม่มี เคลมเนอะดูแต่เคลมเนอะ
นวงไหน
เย้ กินยุ่งกันเลย
คล้ายกันคล้ายกันไม้ยุงกับไม้นั่น
เอาสายแบกครับ สายแบกสายแบก
บ้านเนอะ น่าจะเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ครับแต่เจ้ามือเบียร์สันเรียก บาท เน่าไห้
โอ้วันที่แปดออกสองหน่วยครับหา
เลือก
หาคนช่วยงานครับรุนเรียแน่นอนครับวันที่แปดสองหน่วยออกงานนี่
ในนาทีหรือวะ
เจ้ามือสั้นใส่เสื้อผ้าเป็นโม
ต้องหาคนเพิ่ม
โยมเลือกสิบโล
ไม่งั้นไม่พอครับ
โอ้ยมาด้วยดีหรอ
เฮ้ยอ้วนเอาอะไรมาวะ
มัน
เอาอะไรมา
ตะเกียร์ตะเกียร์ตะเกียร์
อี อีกแล้วนะอ้วนอีกแล้วนะ
ง่ายใจนี่
อ๋อ
สมาเลย
สมา
นี่ครับการเก็บ power นี่
สมาเลย
อ๋อตัวยนายเหรอ
แบกครับ <laughs> เนี่ยแบกมูเนี่ยมาค้าง
อ๋อไม่แม่มดเนี่ยมาขา โอ้ยอย่าเพ้ออย่า เฮ้ยโอ้ยกินเลยโอ้ยเฮ้ย
เอา เอาเอาปีเนี้ยมือเอา
โอ้ยไปเรียกไงไป
เอาปีเนี้ยมือเอา เอาเอาโชว์สิ เออ เอา
เอาหนึ่งสอง
ไอ้เอ้ยเอ้ยทำได้ป่ะเฮ้ย เนี่ยกุยกล้วยเด้ออ้วนกุยกล้วยเด้ออะไร
โอ้ทำไมยิงกันได้
ตรวจตรวจกรอยเหรอ
ทำไมยิงกันได้ทำไมยิงทำไมยิง้
โอ มันทำจริงอะไอ้อ้วน
อ่านั่นถอยมือ
โอ้สีข้างในเป็นสีชมพูครับ
ควรได้ยินดิ
ไม่ใช่ถอย
แรงดี ได้น้ำมันดี
เฮ้ยวันนี้ลาเติมไข่
บานบานคลายชนอมนู้ว่าเติมคลายฉันเนาะ
ฮะ
เอ๊ะตัวสั้นได้ตัวสั้นได้ตัวสั้นตัวสั้น
ได้จ้ะได้ได้
เอาตัวสั้นตัวสั้นตัวสั้น
ตัวตัวตัว
ตัวสั้นตัวสั้น โอ้
ได้จ้ะมา
โอ้ปีนี้ดีนะ
อะไร
อ๋อ ทวนเนื้อนี่
โอ้เอา
หนักนะครับ
หนึ่งสอง
เฮ้ย
หน่อยเจ๋ย
เฮ้ย เอาเอา
ล้างปุ๊บนะ
เกม
เออ อ่ะการยก power เข้าก็จะประมาณนี้แหละพี่น้อง ครับผม ก็จะไปวางบน
ลุยมา
ที่วางครับ ที่เก็บ
วันเดือนปีพศ
เอ้ย มีแต่กระลอกกระลังเลย
วันเดือนปี
เลเวงก็เสียหน่อย
ต้องเสียงสิ
เอา ดักอะไรเจ้า วาย ยอมไหมเอา
อร่อย
เอาก่อนเลยเอาก่อนเลย
เอาก่อนที่ไหนมีขับรถไฟ
ไม่มีน้ำ
นู่ เย่ ร้อยเอ็ดน้ำไม่ต้องท้องมันจะเสีย
สวยเลย
อ้วนอ้วนอะไรกลั้นแต่อะไรอ้วน
ลูกมัวมันนั่งกระดิ่งกัดเจ้าหน่อย
ตามจะเขาอยู่
เอ้มือตายเลย เออ
ยกไม้มันบ้านเองกินนะ
ใจคน
มัน
กินนะ
จิดึบ
แล้วละมันก็มี
อ๋อมันเบรกเลยอ๋อเบรกเฮ้ย
ต้องนะเอ๊ะ
ไม่ต้องนาไอ้ลี่เลยเนาะ
อ๋อ แต่จินคลายยินดู สำคัญแต่นังคลายเนี่ย
ไรสาร
ไรซานของคลายรุ่นนี้
นี่กลับบ้านไปทางไหน
ก็เนี่ยทางไอ้นี่แหละทางท่าตูมท่าตูมผ่านผ่านเพราะต้องไปเอากล้อง
ที่ไหน
กล้องในเมืองการไฟฟ้า อะไรไฟฟ้า
จะไปด้วยนะไปลงโกดัง
เอาจะไปลงโกดังใช่ไหม
ไปเอารถไงรถจอด
อ๋อรถจอดนั่นได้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 ไปกับผมก็ได้ ไม่ยาก
เพราะว่าต้องรีบไปนั่นฟางไงเดี๋ยวเมียว่า
เออได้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 
ครอบครัวด้วย
ครับโอ้ผมชอบมากเลยคนรักครอบครัว
ยังผมเลยเหรอ
ครอบครัวใจเจ๊หนูขอโทษ ลิ้นลิ้น รักครอบครัวใจเจ๊
เฮ้ยอ้วนเอ้ไม่แย่จอดเลย
กูปีสามไม่ดับนี่เลยเจ๊เลย
นี่ใช่
อ้วนเอ้ไม่แย่จอดเอ้ใจยูทูบของ
ทำไมพี่เล็ก
แต่กี่ครบได้ครบปวนดีนะ
ยกตู้อยู่นี่แหละคอ
เอ๊ะบะโม
อ่ะเดี๋ยวรอชมตอนขึ้นตู้ลำโพงครับผม
ไปเราสามคน
ขึ้น power เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ก็กำลัง ขึ้นโครงจอแล้วก็ ขึ้นตู้ลำโพงนะครับ นี่ โอ้โหต้องมี ต้องมีผ้าใบช่วยรองไม่งั้นสีถลอกนะครับ การเบรกนะครับ
เอาจะตีซาเดิมเม
โอ้โหบานตีเลยบานตีเลยโอ้บานตีเลยบานตีเลยโอ้มือโตมือโตมือโตโอ้
รู้จักยาน
โอ้ เออมันจะยิ้มจ้ะแต่ว่าเออ
รู้มันว่าขั้นคอมต่อด้วย น่าคอมต่อนะ
นี่ฮะเขาจะแบกตัว ตัวอ่าคานก่อนนะครับ เอาไปวาง
บ้านไผ่
บ้านไผ่ตำบลเจนเวน
ใช่ไหม ตำบลอะไร
เจนแวนเจนแวน
บ้านไผ่เนี่ยนะ
บ้านไผ่
บ้านไผ่ ตำบลเจนเวนมันนะ
บาท
บนเจนเวนจังหวัดอุบลราชธานี
เจนแวนศรีนรงค์ครับหน่วยสิบสองล้อวันที่แปด
มืออื่นมืออื่น
มืออื่นมืออื่น
เส
สเอก
ไม่ใช่
สเอกเด้อสเอก
มันเสเต้ปรือนี่
<laughs>
วัน
เอาอ้วนเธออยู่แหละลื้อลื้อลื้อฉับรุย
พรุ่งนี้พนักงาน วันนี้
ก็เดี๋ยวเอาเหล็ก
ได้กี่เครื่อง
ไฟพาข้างบนลงก่อนนะครับแล้วก็จะทยอยลงละ ตู้เบส อีกหน่วยก็ลงที่บ้านสลินะครับ บ้านบ้านสลิตำบลอะไร ตำบลหนองบัว ตำบลหนองบัวศรีขอรภูมินะครับอีกหนึ่งหน่วยนะครับวันที่แปดนะครับ ก็
งานพ่อยงานบอกว่างานพ่อยนั่นนะพ่อยไอ้ยอด
พ่อสียอดบ่
อยากเกิดหนักใจเวียเลย
อ๋อพ่อพ่อคนชื่อยอดเด็กหน่วยเก่านะครับมีสิบสองล้อคันนี้ลงที่บ้านบ้าน บ้านพายตำบลเจนแวนศรีนรงค์นะครับหน่วยสิบสองล้อวันที่แปดแล้วก็หน่วยสิบล้อลงบ้านสลินะครับ ตำบลหนองบัวอำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์ครับผมวันที่แปดลงสองหน่วยพร้อมกันเลยครับแต่คนละที่นะครับคนละอำเภอใกล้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 กันนะครับ ใครชอบสิบสองล้อก็ศรีนรงค์อ่าใครชอบสิบล้อก็บ้านสลิครับผมอ่านี่ครับ ใกล้ๆกันนะครับ ตอนนี้ทีมงานก็อ่ะกำลังช่วยกันขึ้นตู้นะครับ เอาตู้ขึ้นรถ
เบาเบาทางของพ่อผม
เออเออ ว่าเธอโบรเหรออ้วนเธอโบรเลย มาดูซิเขาได้อะไรมา โอ้
เจ้าของรถเขาถามหาเมื่อกี้
โอ้
ของดีแถวนี้
โอ้โอ้ของดีดีนะ
แต่ไม่ใช่ของบุรีรัมย์
เอ้า โอ้
ของยะโสกัน
ของอุบลครับแถวนี้อุบล
อุบล
อุบลราชสีมา
อุบลกินมันก็เหมือนกันแล้วดูไปแล้ว ผมไม่เห็นจังหวัดอะไรก็หมดเหมือนกันเลย
เย้
ผมไม่เห็นมันจะไม่หมดเลย
อ่ะเนี่ยมาดูการส่งอ่าคานจอขึ้นนะครับ จะเป็นอย่างนี้นะครับนี่ จะขึ้นคานโครงจอก่อนนะครับ โอ้ข้างบนได้สองคนนี่เร็วกว่านี้เลยเนาะตาเนาะ อ๋อกีกะวะ โอ้ใช่เราทำงานเยอะก็กีกะจริงอ่ะ
อยู่ได้แค่สองคน
อ๋อ
คนไม่ได้
เอาข้างบนก็จะรับผิดชอบแค่สองคนนะครับ ป๋าบอกว่าสามคนมันคนมันเยอะมันเดินไปเดินมาชนกัน มาชมกันยกตู้ลำโพงเข้าต่อแล้วกันครับผม แต่ก็สกัดจึงคนเองเนื้อนะ แน่นอนแน่นอนแน่นอน อ๋อมันก็มีกระเซ็นเอามวยเนาะ
บอย เดี๋ยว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 มาวาง ฝากไปบอกลูกเมียผมด้วยเดี๋ยวผมจะไปช่วยอัดฟางคืนนี้
โอ้คนนี้ก็กลัวแต่จะไม่ได้ไปอัดฟางนะเพราะงานนันทวันเริ่มเข้าแล้วเนื่องจากทีมงานอาบน้ำกันทุกคนนะครับงานเลยเข้า
ใช่งานเข้า ดีนะไม่งานด่วนวันนี้ งานด่วนวันนี้เมียใครเข้าบ้าน
เอออย่าเติมพงเมียนรบกวน
จัดนะงานครอบครัวครั้งนะ
นี่
อาจจะเช่นผม
น้าแม่ก็มีแม่ก็มีกินมันเทมไว้คลาสสิบยก อะแม่ยายเอง <laughs> ควาสนับหน้าอ้วน
ไม่ใหญ่
นอนเลยมาได้
ไม่ใหญ่นะเคย
มันผิดข้างผิดข้าง
ไม่ใหญ่ไม่ใหญ่
แถวแรกก็เอาเสียงกลางขึ้นก่อนนะครับเอาตู้เบส ตู้เบสวางข้างล่างได้กี่ใบเนาะ สามใบบ่อ้วนตู้เบสได้กี่ใบสามใบบ่ข้างล่าง ต่อแถวสามใบบ่ ตู้เบสสามหรือสี่ สี่บ่
ได้สาม
อ๋อแถวเออ ได้สามเนาะรถรถวางได้สามสามตู้
สี่
แนวนี้นะฮะแนวนี้วางได้สามตู้สามใบ ไปแล้วแถวหนึ่งแล้วก็เอาเสียงกลางขึ้นก่อนแล้วก็เอาตู้เบสเข้าไป
ยัดให้ได้หมด
ป๋ารุ่งแกทำให้ ให้พอดีกับรถแล้ว ตู้ลำโพงอ่ะ
ก็นี่เป็นตัง เป๊ะเลย น่าจะดีดขึ้นอีกนิดหนึ่งนะพอดีเลย
พอดีเป๊ะเลยนะแกคำนวณนะ
ถ้าดีดถ้าดีดถ้าดีดขึ้นอีกนิดหนึ่งวางของกันก็ได้เลยสบายเลย มันสิบล้อสิบล้อข้างบนกว้าง
อ่า
วางของได้เยอะ
แต่สั้นไง
สั้นแต่ยาวมันใหญ่
อ่าแต่มัน อ้วนเองจะเติมเองเองจะเติมน้ำมันก็เติมไป จะเติมน้ำมันก็เติมไป โน่นน้ำมันเองไง เมื่อไรจะยกยกลงนี่นะอะ
แก้วไม่ปานหัวเว้ย ตีตรงแก้ว
เอาเอาแบกแบกแบกโชว์ดิอ้วนแบกโชว์ดิตู้ใบเดียวเนี่ยแบกโชว์ไหวไหม เฮ้ยขนาดข้าวเองยังแบกไหวเลย
พี่เอ้ยน้ำมันข้าว
อันนี้แบกไม่ไหวบ่ โอ้มันก็ตะจะโจเลยโจฮู้สุดเมน
ก็ปุ๊บเลยเลย มันทอดมันทอด
เหมือนทอดเมกเมกบ่ เหมือนทอดเมกเมก
มันทอดมันทอด มาแก้วโอ้ย
โอ้สายแบก
รอเลย ยุ่งดีเนาะ
อ่ะ ชมมุมนี้บ้างนะครับ ดูดูไปก็คิดถึงสมัยแต่ก่อนนะครับ สมัยที่ผมยังเป็นเด็กน้อย ก็ไม่คิดว่าตัวเองจะได้กลับมาถ่ายหนังอีกรอบหนึ่งนะครับ ย้อนกลับไปสมัยเด็กน้อยเนี่ยโอ้โหชอบหนังกลางแปลงมากครับพี่น้องสมัยแต่ก่อนเนี่ยมันใช้ฟิล์มเนาะระบบฟิล์ม ตู้ยืน ตู้ยืนแล้วก็มาเป็นตู้ผีเสื้อ อ่า ตามที่ผมจำความได้นะครับ เจ็ดแปดกิโลเนี่ยก็เดินลัดทุ่งไปแล้วพี่น้อง สมัยนั้น เหนื่อยก็ถ้ากลับตอนกลางคืนเหนื่อยง่วงนอนก็พากันนอนตรงกองฟางนะครับ นอนกองฟางเช้า อ่าประมาณเช้าเช้า ค่อยลุกกลับบ้านเดินกลับบ้านต่อนะครับ ถัดจากยุคถัดจากยุคอ่าเดินไปดูหนังนะแล้วก็มาเป็นยุคจักรยานครับ โอ้ปั่นจักรยานไปเป็นแก๊งนี่สนุกครับไปดูหนัง แต่ก่อนนี่เห็นรถหนังไม่ได้นะครับ เห็นมาเนี่ยวิ่งตามเลย ยิ่งตอนเช้านี่วิ่งแย่งม้วนฟิล์มไปแผ่นฟิล์มที่เขาตัดตัดทิ้งนะครับ มันเป็นอะไรที่ได้ feel มากครับ แล้วผมก็ห่างหายจากหนังกลางแปลงไป ประมาณม มสี่ประมาณมสี่นี่ก็ไม่ค่อยได้ดูเลยครับมสี่ ก็ห่างหายไปพอสมควรนะครับ จนแบบว่า อายุ สามเจ็ดเนี่ยมาทำ YouTube เนื่องจาก ไอ้ ทำงานแล้วมันติดไอ้เรื่องโควิดมาใหม่ๆเลยตอนนั้น ไม่มีอะไรทำครับ เดินทางก็ลำบากเรื่องโควิด ก็เลยคิดมาทำ YouTube ทีแรกก็จับผลัดจับผลูครับหาตัวเองไม่เจอครับพี่น้อง ถ่ายนันทวัน ครั้งแรกก็ตอนที่เขามาฉายที่บ้านอ่าเป็นงานศพนะครับ มาฉายในหมู่บ้านนั่นแหละ ยอดวิวตอนนั้นประมาณ ถ้าไปดูคลิป นันทวันแรกของผมก็ยอดวิวตอนนี้น่าจะประมาณ สองพัน นะครับที่ขึ้นโครงจอเจ็ดชั้นน่ะหน่วยนี้แหละแต่ยังไม่ได้ไม่ได้ทำสีครับยังไม่ได้ทำเป็นเวอร์ชันนี้ยังไม่ได้ยังไม่ได้ไปแปลงโฉมหน่วยสิบสองล้อสิบสองล้อนี่แหละไปลงบ้านผม แต่ผมก็ยังไม่เอะใจนะตอนนั้นก็ยังไม่ได้เดินตามหนังกลางแปลงนะแต่แต่ได้ถ่ายเพราะนันทวันหน่วยนี้มาลงที่บ้านของตัวเองเออก็เลยได้ถ่ายลงคลิปหนึ่ง ยังไม่รู้จักทีมงานเลยครับตอนนั้น ปุ๊บแล้วทีนี้ไป มันไป มันไปค้นพบตัวเองตรงตรงที่ไปถ่ายที่วัดสุนวนในนะครับ เออตอนนั้นก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นได้เริ่มรู้จักทีมงานนันทวันมาตั้งแต่ตอนนั้นเลย เริ่มสนิทกันมาเลย โอ้ผมหยุดไปกับหนังก็หลายปีนะครับ ถ้าผมว่าผมจำความได้ก็ประมาณถ้ามสี่เนี่ยมสี่ก็ประมาณอายุประมาณสิบหกนะ สิบห้าสิบหก สิบห้าสิบหก คือตอนนี้ผมอายุสามแปดอ่ะผมเกิดผมเกิดสองหก ตอนนี้อายุสามแปด สิบห้าสิบหก ห่างไปก็เพิ่งมาถ่ายหนังกลางแปลงก็ประมาณปีที่แล้ว เอาแบบเริ่มจริงๆจังๆนะฮะ แล้วหนังกลางแปลงก็พักไปพักหนึ่งก็คือติดเรื่องโควิดแล้วก็ผมก็ไปถ่ายเครื่องเสียง มันเป็นอะไรที่มีความสุขนี่ปกติช่วงนี้นี่วิ่ง ช่วงนี้นี่ อ่า ณเวลานี้ถ้าเป็นหนังฟิล์มหนังกลางแปลงที่ใช้ด้วยระบบฟิล์มแต่ก่อนเนี่ย อ่าวิ่งแย่งฟิล์มกันแล้วครับช่วงช่วงนี้ช่วงเช้า เอาฟิล์มไปส่องกับไฟฉายประมาณนี้โอ้ได้ feel <laughs> โอ้แสดงว่าแก่แล้วครับเล่าเรื่องเก่าๆให้กับพี่น้อง เอฟ ซี ได้ฟังกัน แสดงว่าแก่พอสมควรนะครับ มาเล่าเรื่องเก่าให้ ให้ฟัง <laughs> ก็ขอบคุณอ่า เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะครับที่ชื่นชอบในการนำเสนอของ ของผมนะครับ ผมบางทีผมก็ไม่รู้จะพูดอ่าอะไรให้มัน ให้มันดูแบบ สละสลวยเนาะ บางทีผมก็เป็นคนอย่างนี้แหละก็สบายๆกันเอง ไปที่ไหนผมก็เข้าถึงทุกคนนะครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องเสียงไม่ว่าจะเป็นหนังกลางแปลง ผมเป็นคนกันเองอย่างนี้แหละฮะสบายๆไม่ได้ไม่ได้ถือตัวครับว่าตัวเองอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นฮะ อาจจะถูกใจใครบ้างไม่ถูกใจใครบ้างก็กราบขออภัยด้วยแล้วกันครับผม ไม่มีเจตนาไปล่วงเกินใครนะครับ แล้วก็ไม่ไม่คิดที่จะไปด่าไปด่าใครก่อนด้วย ถ้าคอมเมนต์มาแบบให้เกียรติกัน ผมก็ขอบคุณมากแต่ถ้าคอมเมนต์มาแบบ ไม่ให้เกียรติกันก็ บางทีผมอาจจะต้องใส่กลับคืนไปบ้างเนาะ เพราะบางทีผมก็ไม่ได้ไม่ได้ไปด่าอะไรเขาแต่เขามาคอมเมนต์มาว่ามาด่าก่อนมันก็มันก็ไม่ใช่เหตุใช่ผลนะพี่น้องเนาะ ก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ที่ให้การติดตามแล้วก็อยู่กับผมมาอ่าเรื่อยๆ ตลอดมาเลย ขอบคุณทุกน้ำใจในการรับชมนะครับ นี่ฮะ เดี๋ยวคลิปมันจะยาวนะครับการยกตู้เข้าก็จะแบบนี้นะฮะนะเห็นไหม มันได้อ่า ตู้เบสขึ้นได้สองแถวพอดี อ่า พอดีเป๊ะเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งเดิน เอาไป เอาไปเอาดึงเลย เอาไปดึง
โอ้ โอ้ บักอ้วนเนี่ย <laughs> โอ้อ้วนพังตู้มาแล้วอะไรอะ
พูดไปพูดจาวน
เนอะ
เบาเบาได้เบา
อ่ะ เดี๋ยวมันจะเป็นคลิปยาวนะครับ เพราะแบตผมใกล้จะหมดแล้วด้วย ก็ขอบคุณที่ให้การ รับชมนะครับ ทุกคลิป ของช่องนะครับ ก็ต้องลาทุกคนไปเพียงเท่านี้แล้วกันครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่วันที่แปดนะครับผม สวัสดีครับ